อ่ะเพื่อนๆ นั่งจิบกาแฟชิวๆ เดี๋ยวจะเล่าสามก๊ก 2010 ตอนที่ 26 แบบจัดเต็ม เวอร์ชั่นขยายละเอียดที่หลายคนถามหา ให้ทุกซอกมุมที่ค้างคาใจลงรายละเอียด จุดเปลี่ยนใจ การเมือง เรื่องงาน ทีม เวรกรรม และแง่มุมแบบคนทำงานบริหารทีมพร้อมตัวอย่างให้เห็นภาพ คืนพี่น้องสัตถาทะลุข่าวลือ ปัญหาใจกลางทีม ตอนที่ 26 คือหนึ่งในเหตุการณ์คลาสสิก รวมตัวสามพี่น้อง หลังผ่านด่านวิกฤตทั้งฝั่งการเมืองและหัวใจ ตอนต้นคิวดราม่าเข้มข้น กวนอูที่เพิ่งกินดีห้องเดียวหักด่านพันลี้มาหมาดๆฝ่าด่านจนพาสะใภ้สองคนกลับมาถึงเมืองกู่เฉิง จุดนัดพบที่เตียวหุยกับเล่าปี่รอคอย โดยไม่รู้ชะตาว่ากวนอูยังอยู่ฝ่ายเดียวกับพี่น้องหรือเปล่า จุดนี้ใครทำงานเป็นทีมเจอมาแน่ ๆ เวลาใครสักคนต้องหลุดไปอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยความจำเป็น ถูกทีมตั้งข้อสงสัย เจอข่าวลือ ใจแสนจะสับสน พอกลับมาก็ต้องเผชิญทั้งความดีใจ ความโกรธ และความไม่เข้าใจพร้อมกัน สายฟ้าฟาด ดราม่าเข้าใจผิด หัวใจคนเคยสมรภูมิแรก กวนอูทางเดินทางถึง แต่เจอเตียวหุยซึ่งใจร้อนโหมข่าวลือและความคับแค้นว่าพี่ชายหักหลัง ถกเถียง โต้เถียงเดือด เตียวหุยพร้อมจะใช้ดาบฟาดฝ่าความทรงจำดีๆ ทิ้งให้หมดจด แต่ยังไม่ทันที่จะเกิดศึกสายเลือด เล่าปี่ พี่ใหญ่ผู้มากด้วยเมตตา รีบขวาง เตือนน้องๆให้ตั้งสติ ฟังทุกฝ่าย เปิดพื้นที่พูดคุย คลายร้อนด้วยความเยือกเย็นใจ จุดนี้เปรียบเสมือนว่าภาวะผู้นำในวิกฤต คนที่กล้าเบรกอารมณ์ทีมได้ คือคนที่จริงใจต่อเป้าหมายใหญ่กว่าอารมณ์ชั่ววูบ กวนอูชี้แจง สัจจะเหนือลาภยศ ทุกการตัดสินใจมีเหตุผล ในที่สุดกวนอูเปิดใจอธิบาย ที่ผ่านมาแม้จะรับของกำนัล มาเซ็กเถาลาภยศจากโจโฉ ก็ไม่เคยลืมสัจจะต่อพี่น้อง เลือกใช้ชีวิตท่ามกลางฝั่งศัตรูเพื่อปกป้องสะใภ้สองคนให้ปลอดภัย รักษาคำมั่นแม้ต้องผ่านหกด่านนรก สุดท้ายส่งสองสะใภ้ได้ถึงที่หมายโดยไม่ขาดตกบกพร่อง เหมือนหัวหน้าทีมที่เลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะเจ็บเอง รับแรงกดดันเอง เล่าปี่รับฟัง เข้าใจ โอบกวนอูไว้ เป็นตัวอย่างผู้นำที่กล้าให้อภัยและเชื่อใจในทีม ช่วงเวลาแห่งการคืนดีนี้กินใจสุดๆ เหมือนองค์กรที่แตกร้าวแต่เลือกรวมใจ ฟื้นพลังแทนการซ้ำเติม ฉากซึ้งกลับบ้าน ทีมที่แท้จริงแข็งแกร่งหลังโดนทดสอบ สามพี่น้องกอดกันน้ำตาร่วง ทีมรวมเป็นหนึ่ง ตัวสะใภ้ทั้งสองถึงกับยกมือไหว้ขอบคุณน้ำใจและความเสียสละของกวนอู เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่า ผู้นำคือคนที่เสียสละแม้ไม่มีใครเห็น และถ้าองค์กรมีคนแบบนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและใจรักให้องค์กรในทุกวิกฤต สถานการณ์รอบเมืองสัญญาณอันตรายของโลกความจริง แต่โชคไม่ได้อยู่ฝ่ายสามพี่น้องนานนัก ข่าวการคืนดีล่วงรู้ไปถึงคงเบ้งและศัตรูอื่น โจโฉเองก็ไม่ได้หยุดเพียงแต่ใช้แท็กติกสลายกลุ่มพันธมิตร พยายามเข้าหาคนใน พยายามซื้อใจ ล่อให้เกิดความขัดแย้งข้ามทีม เป็นตัวอย่างการเมืองในองค์กร หรือธุรกิจที่ทุกสายงานพบบ่อย ขณะเดียวกันฝ่ายอุ้นเสียว อดีตพันธมิตร ก็เสียใจที่ผิดใจกับเล่าปี่ทำให้ความสัมพันธ์ข้ามฝ่ายกลายเป็นเกมการเมืองที่ยุ่งยากกว่าศึกในบ้านเสียอีก เจาะลึกความตื่นเต้นและกลยุทธ์เด็ดในตอน ภาพเตียวหุยซ้อมดาบ สะท้อนความโกรธดิบๆของคนมุ่งมั่น การต่อรองระหว่างพี่น้อง เล่าปี่เป็นเบรกเกอร์คอยคุมอารมณ์ อ่อนแต่แกร่ง กวนอูกล้าสารภาพและขอโทษ ทบความเข้าใจผิดจนทุกคนอึ้ง ทีมรวมตัว ทบทวนเป้าหมาย ความศรัทธาเหนืออารมณ์ สีหน้าโล่งใจของสะใภ้ที่ปลอดภัยกลายเป็นแรงบันดาลใจใหม่ทั้งทีม แนวคิดภาวะผู้นำและการพัฒนาตนเอง 1. ฟังความรอบด้านก่อนตัดสินใจ ผู้นำต้องเป็นศูนย์กลางความสงบ ฟังทุกฝ่าย ปล่อยอารมณ์ทีมระบายได้ แต่สุดท้ายต้องตัดสินด้วยเหตุผล 2. ให้อภัยอย่างมีเหตุผล ทีมจะเชื่อมั่นหัวหน้าก็ต่อเมื่อหัวหน้ากล้ารับผิด กล้ารับฟังและพร้อมให้อภัยคนที่ทำผิดเพราะความจำเป็น 3. ยึดมั่นในเป้าหมายใหญ่ กวนอูทุ่มเทต่อเป้าหมาย คืนพี่น้อง เหมือนคนเก่งในองค์กรที่กล้าเสี่ยงเพื่อสิ่งที่สำคัญจริง 4. คืนดีไม่ใช่แค่สมานแผล แต่คือการสร้างพลังใหม่ ทีมที่แตกร้าวมาหนักๆ จะเหนียวแน่นกว่าทีมที่ไร้วิกฤต เพราะทุกคนเห็นใจเข้าใจกันมากขึ้น มุมครอบครัวที่เข้มข้น ในบ้านทุกคนคงเคยเจอความเข้าใจผิดระหว่างพี่น้อง ลูกหลานสามีภรรยาหรือคนในตระกูล บางคนใจร้อน อย่างเตียวหุยเนี่ยพร้อมจะรบตลอด บางคนหนักแน่นใช้ใจคุยอย่างเล่าปี่ บางคนขมขื่นกับชะตาชีวิต แต่ยึดมั่นในสัจจะอย่างกวนอู เมื่อทุกฝ่ายเปิดใจ รับฟังให้อภัยกัน บ้านกลับมาอบอุ่นใหม่แบบไม่เหมือนเดิม แข็งแกร่งยิ่งกว่าก่อนวิกฤต ตัวอย่างองค์กรหรือธุรกิจยุคใหม่ เวลาทีมโดนข่าวลือ แทนจะไล่คนออก ลองฟังเหตุผล หาช่องประกอบใหม่ พนักงานที่เคยผิดพลาด ถ้ากลับมายืดอกขอโทษ ทีมควรให้โอกาส เพราะคนกล้ากลับตัวมักเป็นมนุษย์ทองคำที่องค์กรตามหา CEO หรือหัวหน้าทีมที่ใช้เมตตาเบรกอารมณ์ ดึงทีมคืนสู่สมดุล มักพาธุรกิจรอดจากคลื่นวิกฤตซ้ำซาก อันดับคำถามตามความสนใจผู้ฟัง 1. เวลาโดนข่าวลือในบ้านหรือองค์กร คุณฟังใครก่อน ข่าวลือหรือผู้ถูกกล่าวหา 2. ช่วงเวลาที่ทีมเคยแตกหัก คุณให้อภัยหรือขีดเส้นไม่กลับมา เพราะอะไร 3. เป็นหัวหน้าเจอความขัดแย้งในทีมจะแก้แบบไหน รุนแรงหรือเมตตา 4. เคยถูกเข้าใจผิดหนักๆไหม อะไรคือวิธีผ่านพ้นวันนั้น 5. หลังจากคืนดีกันแล้ว อะไรคือพลังใหม่ที่ทีมหรือบ้านคุณได้ 6. ผู้นำที่คุณชื่นชมที่สุดมีคุณสมบัติแบบเล่าปี่ หรือเตียวหุย หรือกวนอู ใจคนยิ่งใหญ่กว่าอำนาจและระบบไหน ในวันที่ต้องเลือกระหว่างอารมณ์เหตุผลและสัจจะ การฟังและให้อภัยกันคือทางรอดเดียว จงใช้ใจสร้างแรงศรัทธา รับฟังและรวมทีมใหม่ ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุด แต่คือทีมที่เข้าใจ รักและให้อภัยได้มากที่สุด แล้วคุณล่ะ ในวันที่องค์กรหรือบ้านแตกแยก คุณพร้อมเลือกเหตุผล ฟังใจ หรือให้อภัยได้มากพอสำหรับพลังใหม่หรือเปล่า สวัสดีครับ